สวัสดีครับ นี่คือช่างก่อนชกศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน วันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรทอัปเดตล่าสุดเลย พร้อมมวยรักมวยชอบ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยา การิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอซุปเปอร์แบงค์สอสุขสม ร้อยหนึ่งปอนด์นี่ถือว่าเป็นร้อยหนึ่งปอนด์ระดับแถวหน้าของเมืองไทย การิมนี่สิบหกจากจอมทองกทมนะขณะที่ซุปเปอร์แบงค์สิบหกจากนู่นทุ่งสงนครศรีธรรมราช ฟอร์มล่าสุดการิมเนี่ยชนะซุปเปอร์แบงค์สอสมสุขขณะที่ซุปเปอร์แบงค์แพ้การิมพีเคแสนชัย วันนี้มาเจอกันที่ช่องสามอีกครั้งหนึ่ง หลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยก็ต้องการิม ครบเครื่องหน้าแข้งขวาเข่ายัดไส้ ขณะที่ซุปเปอร์แบงค์นะซุปเปอร์แบงค์มวยขวาเข่าในดี ศอกคม แข้งขวาดีนะวันนี้มวยคู่นี้มองว่าเบียดคู่ขี้สูสี วันนี้หงแดงชอบไปที่การิม ชอบไปที่อาวุธมวยสมองมวย หลักเหลี่ยม ไอ คิว วันนี้ดวลกันสนุกละมวยคู่นี้เลิศเปิดขึ้นมานะการิมต่อ ห้าสาม ให้ต่อไปที่การิม มาที่คู่สอง คู่สองขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมือง หรือเวียเอ็นนี่มวยไทยเจอกับมนัส ยอดยุทธมวยไทยหรือมนัสสอโชคมีชัยคนเดียวกัน สิบหกจากวังวิเศษตรังก็ต้องขุนศึกเอิร์ธขณะที่ยี่สิบจากนครศรี ก็ต้องมนัส ฟอร์มล่าสุดขุนศึกเอิร์ธชนะชาติ พยัคฆ์บางกอกมวยไทยขณะที่มนัสนะแพ้นอกยกสามเพชรเดินดงว่อวันทวี วันนี้มวยคู่นี้นะเป็นนักเลงเข่านักเลงเข่าเนี่ยขุนศึกเอิร์ธในเหนียวแน่นเปิดเกมแข้งขวาดี การเลาะเกาะเกี่ยวนี่ดูดีมากๆขณะที่มนัสมนัสนี่นะ มวยขวาในเหนียวแน่นแข้งขวาเป็นมวยสรีระรูปร่างดี วันนี้นะเลทเปิดขุนศึกเอิร์ธต่อเจ็ดสี่ วันนี้หงแดงชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธ ชอบไปที่ หลักเหลี่ยมวงในนะเกาะเกี่ยว วันนี้ดูว่าเกาะเกี่ยวลูกแข็งแรง วันนี้ขุนศึกเอิร์ธดูดีกว่าในเรื่องของวงในจะเบียดเฉือนชนะมนัส ยอดยุทธมวยไทยสนุกเลทเปิดนะขุนศึกเอิร์ธต่อเจ็ดสี่วันนี้ให้ต่อไปที่ขุนศึกเอิร์ธ ด้วยคีมเข่าเข่าล็อกคีบตีโอ้ดูดีดูแข็งแกร่ง หงแดงชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธ มาที่คู่เอก คู่เอกเนี่ยป้องกันแชมป์ร้อยยี่สิบหกช่องสามนะ ฮวนกอดอนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบัง ฮวนกอร์ดอนเนี่ยสิบเก้าจากอิสราเอลนะขณะที่สิงห์โดมทองยี่สิบหกจากโคกโพปัตตานี ไฟเตอร์บูดุดันก็ต้องฮวนกอร์ดอนเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ขาแลกขาลุยขณะที่สิงห์โดมทองเก๋าเกมกระดูกมวยแข็งโป๊กอาวุธมวยนี่หลากหลาย มวยคู่นี้นะ ต้นๆเนี่ย กอร์ดอนฮวนกอร์ดอนเข้าไปก่อนแน่เขามีหมัดมีแข้งขวาที่อันตราย ขณะที่สิงห์โดมทองหนึ่ง สอง สามระวังหมัดระวังเตะเจาะยาง วันนี้ฮวนกอร์ดอนนะดูดีกว่าในเรื่องของหมัดในเรื่องของความแรงสามยกแรก สี่ห้านี่สิงห์โดมทอง วางแข้งขวาเตะขวาเบียดเล่นใน ใช้จังหวะฝีมือที่ดูดีกว่าใช้เบอร์มวยที่ดูดีกว่า วันนี้เบียดบทปลายๆมองว่าสิงห์โดมทองดูดีกว่าเลทเปิดขึ้นมานะเสมอฮวนกอร์ดอนวันนี้ให้อยู่ไปที่สิงห์โดมทอง มาถึงคู่สี่คู่สี่อเล็กยอดยุทธมวยไทยยิมเจอสมานน้อย บูลสุราชอเล็กในฝรั่งเศสนะเป็นฝรั่งเศสอันตรายเป็นมวยขวา เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวอาวุธนี่หนักแรงทุกลูก เป็นฝรั่งเศสหัวใจมวยไทยมาอยู่มวยไทยมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุสี่ขวบ ตอนนี้สิบสี่ สิบห้าแล้วสิบเอ็ดปีแล้วชอบมวยไทยรักรักมวยไทยรักเมืองไทยมากๆ คล้ายๆกับตระกูลของเพชรหนึ่งนะเพชรหนึ่งเพชรสองเพชรสามเพชรสี่เพชรห้า โอ้โหพวกนี้เป็นฝรั่งเศสรักมวยไทยรักประเทศไทย สมานน้อยนี่สิบเจ็ดจากกระบี่นะ ฟอร์มล่าสุดเนี่ยอเล็กเนี่ยชนะน็อกยกสองคีเรียนออุตุดรขณะที่สมานน้อยนี่ชนะน็อกยกสามภาคเก้ากาแฟวันวัวชน ไฟเตอร์เปิดเกมก็ต้องอเล็กสมานน้อยเนี่ยขวาในศอกดีเหนียวแน่น บูบุญได้หนักแรง วันนี้หงแดงชอบไปที่อเล็ก มองว่าอเล็กนะหนักแรงทุกลูกจะเบียดเฉือนชนะสมานน้อยสนุกเลยวันนี้ เลทเปิดอเล็กต่อสิบเก้าให้ต่อไปที่อเล็ก นี่คือช่างก่อนชกศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ยี่สิบสามกันยา เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานมาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งหงแดงชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธมองว่าในเนี่ยดูดีลูกคีมล็อกลูกล็อกลูกปั้มฟัดลัดตีนี่ดูแข็งแรงกว่า เลทเปิดนะขุนศึกเอิร์ธต่อเจ็ดสี่ให้ต่อไปที่ขุนศึกเอิร์ธวันนี้ชอบหนึ่งชอบไปที่ขุนศึกเอิร์ธ ชอบที่สองนะหงแดงชอบไปที่การิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม มองว่าการิมนี่นะสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ครบเครื่อง นอกได้ในดี วันนี้จะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าซุปเปอร์แบงค์เบียดเบียดเลทเปิดการิมต่อห้าสามให้ต่อไปที่การิมนี่คือชอบที่สอง ส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่สิงห์โดมทอง วันนี้มองว่าสิงห์โดมทองวันนี้เรื่องของมวยไทยดีกว่าทุกเรื่อง หนึ่ง สอง สามให้เกียรติเขาหน่อยเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวอาวุธหนักแรงทุกลูก หนึ่ง สอง สามไม่หลับไม่หล่นสี่ ห้า เดินเสียบเดินจิ้มเดินแทง ใช้หลักเหลี่ยมความเป็นมวยที่เหนือกว่าจะเบียดเฉือนชนะฮวนกอร์ดอนพีเคแสนชัยคว้าแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบหก ช่องสาม ส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่อาเล็กยอดยุทธมวยไทยยิม วันนี้อาเล็กหนักแรงกว่าทุกลูก วันนี้คู่ต่อสู้สรีระรูปร่างดี แต่ขณะที่อาเล็กนี่เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวโอ้โหบู๊ดุดัน อาวุธในเรื่องของมวยไทยมีทุกเรื่อง วันนี้ไม่เป็นรองสมานน้อย วันนี้จะเบียดเฉือนชนะสนามสมานน้อย นี่คือชอบที่สี่ชอบไปที่อาเล็ก เรทเปิดอาเล็กต่อ สิบเก้า ให้ต่อไปที่อาเล็ก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอให้ เอฟ ซี หงแดงทุกคน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้า อยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ อย่าลืมเข้าถูก บังเอาสองข้าง ชอบตามไม่ชอบก็สวนไม่ว่ากัน นี่คือข้อมูลฟรีที่จะทำสำหรับ เอฟ ซี โดยตรง วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ